พี่ทับทิมน้องเปเป้
ใช่ค่ะ รอพ่อก่อนลูก เปเป้มาเร็ว พี่ทับทิมขึ้นไปข้างบนแล้ว
มาแล้วขึ้นตามพี่ทับทิมมาแล้วค่ะ
มาเร็วตามพี่ทับทิมขึ้นไปข้างบนเร็ว ระวังล้มนะครับ ข้างบนมีพระนอนองค์ใหญ่ วัดนี้สวยงามนะ
อืม
พระสีทองเหลืองอร่ามดิ พี่ทับทิมไปไหนละ
ข้างหลังค่ะ
ทับทิมมาทางนี้กัน เอาเปเป้เดินไปเร็ว ไปชมวิวกัน เอามาพี่ทับทิมมาแล้ว เรากำลังจะเดินขึ้นไปตรงพระเจดีย์ มุมนี้สวยมากครับ เออแม่จูนพี่ทับทิมเปเป้ไปนู่นละ ไหลลงมาเลยไหลลงมาเลย อ่าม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 า เอามือมา เอามือมา เออไหลมาเลยไหลมาเลยครับไหลมาเลยครับไหลมาเลยครับ ไหลมาหาพ่อเลยครับ สไลด์มาเลย ไหลลงมาเลย เย้ เย่ด้วยเย่ด้วยเย่พร้อมยัง เอาไหลลงมาเลย เย่ เย่ด้วย เย่ด้วยเปเป้เย่ด้วย เย่ ตอนนี้ปล่อยให้พี่กับน้องเขาเล่นสนุกกับของเล่นหน้าโรงเรียนวัดเขาช่องมัน พ่อกับแม่นั่งพักแป๊บหนึ่งไล่จับเด็กๆเหนื่อยมาก เมื่อเมื่อเช้าเรามาถึงกาญจนบุรีตอน
แปดโมง
แปดโมงครึ่งแวะวัดเขาสูงแจ่มฟ้าประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
แล้วว่าตอนนี้ทางผ่านเจอวัดเขาช่องก็เลยแวะ
อ่า
อีกวัดหนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งจะไปสะพานข้ามแม่น้ำแควก่อนเข้าที่พักนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
อ่า
เปเป้อยากกินแล้วเหรอ
ไม่อยากกินยัง
อ่ากินได้
เดี๋ยวไม่ต้องก้มไม่ต้อง
เปเป้ครับทีม ตอนนี้เราอยู่กันที่ คาเฟ่สะพานนาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แวะกินข้าวให้อาหารปลานั่งเล่นก่อน
โอเคเร็ว
ปลาเยอะเลยเปเป้ ให้อาหารเร็วๆปลาหิว
เอาเขียว เนี่ยมา
ใช่ปลาเยอะเลย
ครับ ครับ
ครับ
โน
อร่อยไหมครับ เค้กอร่อยไหมครับเปเป้
เค้กอร่อยปะเป๊ะ
อร่อยพูดซิอร่อยครับ
อร่อยปะครับ เรา
อร่อย เค้กอร่อยไหมครับทับทิม โอเคค่ะ เดี๋ยวกินเค้กก่อนนะ ตอนนี้ อิ่มแล้วเดินเล่น พาเปเป้มาเดินย่อยอาหาร
เขาถ้าให้ลูกนั่ง
ไหน
ช้าด้วย
ใช่ บรรยากาศรอบๆนะครับ
เหมือนทำที่พัก
อะไรนะ
ทำเหมือนทำเป็นที่พักให้พัก
ใช่ เป้ระวังสะดุดนะเดินดูทางด้วยแล้ว
แล้วนี่ครับ
ระวังลูก <laughs> เดินไม่ค่อยดูพื้นเลย ระวังตกน้ำนะ จับแม่นะ